สวัสดีครับ พบกับผมช่องพายส่งเสด็จนะครับ น้องวัดน่าจะรู้ว่าวันนี้ทำบุญให้คุณยายนะครับ น้องวัดได้เห็น ท่านมาด้วยนะครับ ก็ดีใจนะครับ คุณท่านก็จะขึ้นเมื่อก่อนก็ขึ้นมาบ่อยนะครับ ตอนน้องวัดยังอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ทำอาหารเพลก่อนนะครับ วันนี้ก็มาเช็คดูของคุณยายทวดนะครับ มีหน่อไม้ด้วยนะครับ มีกล้วย มีอ้อยนะครับ มีกล้วย มีต้นกล้วยนะครับ แล้วก็มี แตงกวานะครับ ก็เส้นไปแล้วนะครับคุณยาย ตอนนี้ก็กำลังจัดอาหารเพลอยู่ครับ
ยังลงพี่ จากน้อยอ่ะ ดังเขียวจะพามือนี่สัก
ใส่ตั้งหัวมาก่อน สองตอนสองตอน สมองละสอง
ไปเลยบ้านสนุ เอาปะหัวด่างมาเด้อ หลวงพี่
ตอนนี้ก็ จัดอาหารเพลอยู่นะครับ
หลวงพี่ไปขี่ของลุงเมืองปักหัวด่างนี่ผมไปหามันกัดผมบ้ามึงอย่าทิ้งของกู บ่ได้เมา ยางขี่จักรยานไปยาง
โอ้ของเทเลยบัดนี้ ของเทเลย
บักหัวด่างนี่
นั่นแหละมีข้าวเหนียวจ้ำมานะ
เอาด้วยเอาด้วย เอาน้ำมาอีกก็ซื้อมาเป็นแพ็คอีกเลย
โต๊ะอาจจะเล็กนะครับตอนนี้
มงเดิน
หอดได้แล้วซิดหอดได้แล้ว
ลงไปว่างไปว่าง มันก็ดีเลยของมึงกันแล้วกันนะ
เออ แน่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 เอาไปไหน เออ ให้ดวงพี่เหย้าหลายๆ
เมืองไอ้
เอออยู่ทางนอกได้ซิด เออ คือว่างว่างคือจะไปตั้งงอยแล้วให้ถวยนี่ก็ได้
เดี๋ยวนั้นตั้งยา
นี่ก็เป็นวิธี ถวายพระอาหารเพลนะครับ
อาตนะโม
ข้าเก่าถ้วยนึงแกงถ้วยนึง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
มะยัง ภันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
มาอยู่ตรงนี้เมา
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
เมาลองเสียโอเค
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตกะภัตตาหาร
ภัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตาทวด
ปู่ย่าตาทวด
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และ แม่ยัง
ไม่ถูก
ยายทวด ช้างยายทวดพายทองคำ
ทองคำ
ช้างยายทวดพังทองคำ พังทองคำ
แล้วก็จะได้กลับมาก็แล้ว
พังทองคำ
และผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่รับไปแล้ว
ท่านตกทุกข์
หากท่านได้ทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอพ้นจากทุกข์
ให้ท่านมีความสุข
ท่านมีความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เป็นการละนานเถิ
เป็นกาลนานเถิ
ด สาธุ
ด
ถวาย โอ้โห
ไว้ผู้จานเลย
ทายพระชั้นเขาเนี่ย
เอาใจละเกิดผู้ยิ่งมวด
นี่พระ
มามีหรอกยามมันออกลูก
ก็ ฉันพระอาหารเพลอยู่นะครับ นี่ก็ดูน้องวัดไปก่อน อ้ำอ้ำอ้ำน้องวัดจ๋า ครับ น้องวัดก็มาอยู่กับแม่หลายวันเลยนะครับ ก็เกือบอาทิตย์ เกือบจะอาทิตย์เลยนะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องทรงเสด็จด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ